สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวครับการ์ดในอีเวนต์นี้กันแล้วกันเนาะซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Devil Sin ครับซึ่งการ์ดใบนี้บอกเลยว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดนะครับ บางทีผมไปเจอมันผมก็แพ้ได้นะเป็นบางตานะครับ โอ้โห มีปีกครับโอ้โหบินได้ด้วยครับโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยครับการ์ดใบนี้บอกเลยว่าเท่มากๆครับ โอเคเราก็จะมาดู skill ความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนครับ skill ความสามารถของการ์ดใบนี้ครับก็คือเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 50% ครับบวกอีก 10% ครับเมื่อไม่แสดงผลครับ จ่าย marble 70% ของค่าก่อสร้างพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมา 1 คนนะครับ สามารถยกเลิกได้ก็คือ เป็นบัตรเชิญ Home Party ครับ 50% ครับเมื่อมันไม่ออกมันก็จะเพิ่มทีละ 10% ครับและก็ skill ต่อมาเมื่อตกที่พื้นที่ของฉันรับ 80% ของค่าก่อสร้างครับ ก็คือตกเมืองตัวเองได้รับค่าก่อสร้างคืน 80% ครับ ได้รับค่าก่อสร้างถือว่าเยอะอยู่นะ 80% ต่อมา skill ที่ 2 เมื่อตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่า 100% เลยนะ100% เลยเพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่า และก็โอกาส 55% ครับเลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวครับก็คือ warp ไปในแถวครับ ตกเมืองตัวเอง warp ไปในแถวนะครับถ้า 55% ออก และก็ เมื่ออยู่บน landmark ของฉันโอกาส 65% ครับจับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่านครับก็จะเป็นดักครับ สรุปเลยว่าการ์ดใบนี้ครับจะมี skill บัตรเชิญอยู่ในตัวครับบัตรเชิญ Home Party อยู่ในตัวแล้วก็มี skill warp ภายในแถวและก็มีดักอยู่ในตัวครับมี3 skill นะครับตามนี้เลยเนาะ เซตที่ผมจัดมากับเดวิลทินครับ1แหละหมวกป้องกันครับที่ขาดไม่ได้2แปนยานที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน และจี้ดูดครับถ้าใครไม่มีดูดคาช้างครับให้ใส่ดูดกักขังโกมาก็ได้ ให้ใส่ดูดอะไรมาอีก ใส่แกนแม่เหล็กดูโอธรรมดามาก็ได้ใส่ดูดภายในแถวก็ได้ครับได้หมดเลยครับขอให้เป็นแกนแม่เหล็กดูดครับใส่มาเลยนะครับเพื่อเพิ่มการโจมตีเข้าไปครับ และก็ อีกอย่างหนึ่งครับใส่อะไรมาก็ได้ครับชิ้นที่4ครับใครกลัวชีเอลครับให้ใส่โดนสร้างโล่มาอันนี้ผมช่วงนี้ชีเอลระบาดครับ ก็ต้องใส่โดนสร้างโล่มาครับ ใครกลัวสาย victory ครับก็ใส่ โดนบริจาคเข้าไปครับ หรือว่าใครอยากให้เมืองแพงเข้าไปจุ แบบจุใจไปเลยครับเมืองแพงไปเลยให้ใส่หมีมาใส่ก้อนคูณสี่ทำลายเมืองมาก็ได้ครับให้เมืองแพงไปเลยนะครับตามนี้เลยเนาะ สามารถจัดเซตได้หลากหลายเลยนะ สำหรับเดวิลซินครับ แต่ที่หลักๆเลยเขาจะมีหมวกแปนยานแล้วก็ดูดนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเจอในเกมแรกเลยก็แล้วกันเนาะ ในแผนที่อารีนาก็แล้วกันนะครับซึ่งเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างโหดนะครับแผนที่นี้ ยังไงไม่รู้ว่าจะเจอชีเอลหรือเปล่าครับตานี้ โอเคเดวิลซินหรือเปล่าโอ้โหเจอกับการในอีเวนต์เหมือนกันครับ โกลเด้นคาเรนนะครับจะเล่นเป็นคนที่2ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาส่อง จี้เครื่องรางเขาครับโอ้โหเขามี jetpack โล่ครับ สงสัยเขาน่าจะไม่มีแกนแม่เหล็กดูโอนะเขาเลยใส่แกนแม่เหล็กคิตตันที่เป็นลิงก์ของเนวนาเข้ามาครับอันนี้มันจะดูดแค่ 40% เองนะ มันจะไม่ดูด 90% นะ โอเคเราก็จะทอยไปที่12ครับ ออก10ก็ไม่เป็นไรครับ ขอเด้งไปในแถวหน่อยนะ ดึงไม่ออกไม่เป็นไรครับเบิ้ล2เข้าไปอีก1 step เด้งเข้าไปครับดึงไม่ออกไม่เป็นไรโอ้โหไม่ออกเลย5ไอตัวนี้ครับเราจะดักเขายากอยู่นะเพราะว่ามันมีหมัดต่อยครับถ้าหมัดต่อยเขาออกมันจะดักไม่ได้นะ ขอมาดูดเขาก็แล้วกัน เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมี โล่ครับ เขาจะมีออฟป้องกันนะ ไม่กลัวครับเพราะว่าผมมีสไลด์โอ้โห มีหมวกป้องกันว่ะลืมไป จี้คาช้างนะมันสามารถสไลด์ออฟป้องกันได้นะออฟป้องกัน50ออฟป้องกัน29พวกนี้สไลด์ได้ แล้วก็ทอยไปที่10ครับเบิ้ลหน่อยก็ดีไม่เบิ้ลเลย มีหมัดต่อยแม่งยิ่งดีเลย เด้งครับดึงโอเค ขอว่าไปในแถวหน่อยเฮ้ย โอเคว่าไปในแถวออกครับ เดี๋ยวเราจะมาทำลายหมวกป้องกันเขาให้หมดครับ ถ้าหมวกป้องกันหมดบอกเลยว่าเราก็จะสามารถโจมตีเขาได้ง่ายนะครับ โอเคตอนนี้หมดแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเตะเราครับเพราะว่า เรามีโล่อยู่นะ ยังไงครับกล้าทอยผ่านมาหรือเปล่าเขาทอยผ่านอย่างมั่นใจครับเพราะว่าเขาโอ้โห 65% ไม่ดักเลย เขาออกเอาครับของเราไม่ออกเลย ดูดไหมดูดไหม 40% ดูด 40% ออกครับ คอยดูนะว่าดูด 90 ดูด 90% ผมจะออกไหม ระวังนะระวังนะ ปึ๊บโดนเตะว่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขอทอย4ไปครับ โอ้โหเบิ้ล2ว่ะ ไม่เป็นไร เบิ้ล2อีกทีครับได้ไหมโอ้โหทอย4ขอเด้งหน่อยนะเด้งหน่อย ดึงไม่ออกไม่เป็นไร ไอตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะตัวนี้อย่าดูถูกมันครับ โอ้โหโดนดูอีกแล้วครับตานี้ อ้าวเขาไม่ไปครับ ทำไมเขาไม่มาดูดผมมาเมื่อกี้ ขอทอยไปที่5ครับ โอเคเราจะไปดูดเขาแล้วก็ไปเรียกเขานะครับ ไม่รู้ว่า skill ความสามารถของเรามันจะออกไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ เรียกเขาได้นะตอนนี้ขอคาช้างออกนะ คาช้างไหมขังไหม ไม่ขังไม่เป็นไรเนาะ เรียบร้อยไปโอ้โห ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด ไปดูกันในเกมต่อไปกันแล้วกันเนาะ ว่ามันจะโหดแค่ไหนครับสำหรับเดวิลซินนะครับ โอเคเรามาเจอกับสายวิกตอรี่ครับอย่างลูลูเบลนะ ตัวนี้ แล้วก็ได้เล่นเป็นคนที่2ด้วยครับเราต้องพยายามโจมตีเขาให้หนักๆครับ ถ้าเขาโดนขังฟองครับ ครั้งแรกเขาก็จะจ่ายค่าผ่านทางเรามาครับแต่ว่าพอถึง turn ของเขาครับเขาก็จะใช้กับดัก spy ครับ ช้อน สปริงไว้ที่ใต้เท้าเขานะครับเขาก็จะไม่ต้องจ่ายครับอย่างนี้เราต้องพยายาม ฆ่าเขาให้ได้ครับ พยายามฆ่าเขาให้ได้ภายใน turn ของเราเลยถ้าเป็นไม่ได้ ไม่ต้องรอให้ถึง turn เขา โอ้โหแล้วก็ skill เขาออกด้วยครับ ว้าไปไหนเฮ้ยว้าไปไหน แล้วก็ได้โล่อีกด้วยครับโอ้โหแม่งครบเซตเลย ซึ่งการลูลูเบลนะผมอยากได้อยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ปิดเลย โอ้โห skill ออกดีมาก เล่นวิกหรือเปล่าตัวนี้ เขามีหมีมาไหมนี่ ไม่มีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีหมวกด้วยครับอ่ะตัวนี้ไม่มีหมวกโอ้โหแม่งทอยโคตรแม่นเลย คอยดูนะโอ้โหเห็นไหมคนที่พกหมวกมา คนที่พกหมวกมาครับดูดิ ทำกันไม่ได้ครับ GM 12ครับ <laughs> คนที่เอาหมวกมาครับดูครับ โอ้โหแม่งเกมโคตรอวยมาเลย แล้วก็แปม 35% ออกอีกไหม ออกอีกหรือเปล่า ออกอีกครับโอ้โหแม่งยอมครับตานี้ให้มันชนะไปเลยลูลูเบล อะไรแม่งจะออกนักหนาวะ หมวกก็ไม่ใส่มาอะไรก็ไม่ หรือว่ามันมีหมวกในตัวไม่มันไม่มีหมวกในตัวนะที่ผมจำไม่ผิดนะไม่มีหมวกในตัวด้วย แปลกเหมือนกันครับ หมวกออกสักที เด้งด้วยนะโอเค ปาไป 60% 70% ถึงจะออก warp ไหมเมื่อกี้ warp ไหม ลืมดู คอยดูนะว่าหมวกผมจะออกไหม ดีนะที่ผมพูดดักไว้ โอเค ตูดเข้ามาครับมีป้องกันไหม โอ้โหแม่งออกอีก โคตรอวยมันเลยเกม มาเดี๋ยวผมจะมาดักมันก็แล้วกัน ทั้งดูดทั้งดักทั้งเรียกครับจังหวะนี้ มาเข้ามาครับเข้ามา เข้ามา จ่ายข้ามมาโอ้โหแม่งมีป้องกัน1ครั้งครับไม่เป็นไรตานี้ได้จ่ายแน่นอน ตัดการ์ดเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็บังคับตายเขาครับบังคับให้เขาตายไปเลย ถ้าปล่อยเขาไว้ในกรงครับบอกเลยว่ามันรอดนะครับบอกเลยว่ามันรอดเพราะว่ามันมีเสาสัญญาณอยู่ตรงนี้ครับ โอเคตายครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคเราก็จะไปดูในเกมต่อไปเลยก็แล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เจอกับสายล้มละลายครับอย่าง การ์ดไอดอลซันนี่ครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหเดี๋ยวได้เป็นคนที่2ด้วยครับตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเขามีสลายโล่เหมือนกันนะตัวนี้ มีสลายโล่เหมือนกันเลยกับเรา ส่วนเราก็มีสลายโล่เหมือนกันครับอยู่ในคาช้างครับสลายโล่
Double 10
ที่ผมใส่แกนแม่เหล็กคาช้างเข้ามาก็คือผมอยากให้เขาจ่ายข้ามทาง2รอบนะครับ ที่จริงใส่กักขังมาก็ได้ครับขังคุกมาก็ได้ ถ้าใส่แกนแม่เหล็กขังคุกมานะ พวกยกเว้นข้ามทางมันจะไม่แสดงผล 100% เลยนะถ้าเราดูดเขาติดนะครับ ก็ดีคนละอย่างครับ
Double 4
แล้วก็ว้าไปในแถวอีก ผมจะทอยไปที่4ก็แล้วกันนะครับ
Double 4
หวังว่าคนนี้คุณจะมีหมวกนะโอเคมีหมวก เด้งครับโอเค คนที่ไม่มีหมวกแม่งทอยโคตรดีเลยแบบคนเมื่อกี้ ผมก็ยอมมันเหมือนกันครับ ยอมมากๆเลย โอ้โหคนนี้น่าจะล่วงไปแล้วครับ โอ้โหเกมนี้มันสั้นไปครับขอแถมอีกสักหนึ่งเกมครับ
ยอดนักลงทุน
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในกันในเกม เกมที่4หรือวะจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเกมที่4แล้วเนาะ เจอกับการ์ดในอีเวนต์นี้เหมือนกันครับก็คือการ์ด
คนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับ
อะไร ลืมชื่อครับเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าครับโอ้โห มีของโหดซะด้วยครับ แต่ว่าผมก็จะ ขอทอยดักเขาก็แล้วกันครับ
ตาฉันแล้ว
ขอแปลนยานออกครับถ้าแปลนยานออกบอกเลยว่าสวยงามครับ เด้งครับโอ้โหไม่ออกถ้าแปลนยานออกนะผมมีสิทธิ์ที่จะดักเขาได้นะ ถ้าแบบนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะ เขาไม่มีดูดครับ แต่ว่าเขามี ตกเมืองตัวเองแล้วก็ พาเราย้ายไป8ช่องด้านหน้าครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มีไกด์อยู่ในตัวครับตัวนี้
Double 4
อ้าวมีออฟดูดนี่หว่าลืมไปครับ มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะ <laughs> ถึงเขาถึงจัดเซตนี้มา ก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่ใส่ดูดมานะ
แล้ว
เบิ้ล2ไปครับโอเค
double 2
เขาไม่มีหมวกป้องกันครับ
ฉันแล้ว double 12
ยังไงดีมันทำไมมันอยู่ไกลเขาเกินวะ warp ออกไหม warp ไม่ออกครับไม่เป็นไร เราจะมายืนดักเขาก็แล้วกันเนาะทอย7ไป
ตาฉันแล้ว
7ออก9แน่นอนครับ นึกว่าออก9ปกติแล้วทอย7ออก9ตลอดเลยเกมนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เรียกเข้ามาไม่ออกด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ warp นะตานี้ ค่าเบิ้ล12มาหรือเปล่าครับโอ้โหเขาเบิ้ล2ครับเขาฉลาด
มาฉันแล้ว
ทอย7ครับโอเค รู้สึกว่าทอย7นะ ถ้าเรากดคู่ขี้มันจะออก9ตลอดเลยถ้าเราไม่กดคู่ขี้ รู้สึกว่ามันจะทอยแม่นนะถ้าเราไม่กดคู่ขี้ โอเค warp ไปในแถวออก ขอ warp มาตรงนี้ครับเราไม่ต้องกลัวดัก warp ครับเพราะว่าเรามีโล่ครับ โอเคเราได้เชิญเข้ามา กว่าจะออกได้ครับ ตายไหม ขังฟองเข้าไปครับโดนออฟของคาช้าง เรียบร้อยครับ ก็โอเคเนาะสำหรับการ์ดใบนี้
ฉันคือสุดยอด
บอกเลยว่าเดวิลซินนะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดอีกใบหนึ่งเลยครับผมยอมรับเลยว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดครับ ผม เอานาเดียมาเล่นครับส่วนมากถ้าผมเอานาเดียมาเล่นผมมักเจอเดวิลซินตลอดเลย ก็เขาชอบใส่หมีดักเนวาน่าเข้าไปครับแต่ว่าใน ID นี้ผมไม่มีหมีเนวาน่าดักนะครับ ผมก็เลยใส่สลับลุ้มดำเข้ามาครับ เผื่อเจอชีเอลหรือว่าถ้าเอาสลับลุ้มออกก็สามารถใส่หมีอย่างอื่นเข้ามาได้นะครับโอเคเนาะ หรือว่าใครอยากเพิ่มการโจมตีเข้าไปอีกก็เอานี้ออกแล้วก็ใส่ปืนหมัดอะไรหมัดเพชรเข้าไปครับ ใส่ปืนหมัดเพชรเข้าไปครับนอกจากจะต่อยแล้วครับถ้าเราเจอมีเมียนอีกเราก็สามารถกันเอฟเฟกต์อันตรายของ มีเมียนได้อีกนะครับตั้ง 60% เลยนะเราก็รอดจากการขังกรงของมีเมียนได้อีกครับตั้ง 60% เลยถ้าเรามีปืนหมัดเพชรนะครับ ซึ่งปืนหมัดเพชรผมครับไม่ได้อยู่ใน ID นี้ครับ ถ้าอยู่ใน ID นี้ผมว่าผมจะใส่ปืนหมัดน่าจะดีกว่านะ โจมตีทั้งมีทั้งต่อยมีทั้งดักมีทั้งเรียกมีทั้งดูดโอ้โหสี่การโจมตีครับครบเซตเลยโอเคสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดที่โหดครับสามารถจัดเซตแบบผมได้นะครับใครยังไม่ปิดครับก็ขอให้ สุ่มได้กันทุกๆคนนะครับขอให้โชคดีในการทำอีเวนต์นี้นะครับ ส่วนผมนะครับ คงจะต้องไปตามหาลูลูเบลต่อนะครับ <laughs> ตามหาลูลูเบลต่อเนาะถ้าปิดลูลูเบลมาเดี๋ยวผมจะนำการ์ดใบนั้นนะครับมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ จะใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ไม่เคยรีวิวลูลูเบลให้ทุกคนได้รับชมครับเพราะว่าผม ไม่เคยเล่นในเซิร์ฟนี้เลยครับลูลูเบล โอเค ใครชื่นชอบยังไงครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับช่อง Mangda Channel TV นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ